สวัสดีครับคุณสุภาพบุรุษ หากคุณติดตามช่องเรามาสักพักแล้วกำลังอินกับการแต่งตัวมี passion กับ classic menswear แล้วนะครับ ผมเชื่อว่า item ต่อไปสำหรับผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยก็คือนาฬิกานั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาที่เรียกว่าเป็น latest purchase ของผมกันครับ
Here it is.
ยินดีต้อนรับกลับสู่ SVN BESPOKE Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกากันครับสบายๆเดี๋ยวผมจะบอกว่านาฬิการุ่นที่ผมซื้อมาล่าสุดเนี่ยคือรุ่นอะไร แล้วก็มีคุณสมบัติยังไงบ้าง แล้วก็ทำไมเหตุผลอะไรถึงซื้อถึงชอบนะครับ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียเป็นรีวิวให้กับเพื่อนๆ ก็คงไม่ได้สปอนเซอร์อยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ซื้อเองใช้เองนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ จริงๆแล้วผมเนี่ยก็ชอบนาฬิกามาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ก็ผมเชื่อว่าสุภาพบุรุษหลายท่านก็คงจะชอบเหมือนๆกันครับ นาฬิกาแล้วก็คงจะมีนาฬิกาในฝันว่าเอ้ยสักวันหนึ่งอยากจะใส่นาฬิกาเนี้ยสักครั้งในชีวิตนะครับเออผมก็เข้าสู่วงการ Luxury Watch มาสักประมาณสัก หก ปีได้ หกเจ็ด ปีได้นะครับ ตอนที่ซื้อเรือนแรก เรือนนั้นก็จะเป็น Panerai ประมาณสัก แสนกว่าบาทแสนปลายๆนะครับ แต่ว่า เหตุผลที่ผมซื้อตัวเนี้ยที่กำลังจะโชว์ให้เพื่อนๆดูดูอยู่นะครับ ก็เนื่องจากว่าผมใส่ Panerai ตัวเนี้ย ใส่แบบเบื่อมากแล้วนะครับ เห็นเห็นแล้วก็คือไม่อยากจะหยิบมาใส่เห็นใส่จนเรียกว่าเบื่อแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เลยเอาไปขายแล้วก็ซื้อตัวนี้มา ตัวนาฬิกาที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับ เพื่อนๆก็คือ Rolex Deep Sea Deep Blue นะครับ reference number หนึ่งสองหกหกหกศูนย์ นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหารีวิวได้ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ในเมืองไทยก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อเนี่ยก็รีวิวไม่ค่อยเยอะ รีวิวถือว่าน้อยมากเลย Rolex Sea Dweller Deep Sea Deep Blue นะครับทำโมเดลแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ตามชื่อคำว่า Deep Sea เลยครับ Rolex ได้ออกแบบนาฬิกาเรือนนี้ให้เป็นนาฬิกาแห่งการสำรวจใต้ท้องทะเลโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นนาฬิกาสำหรับนักดำน้ำที่มีความทนทานสูงเป็นพิเศษ ตัว Rolex Deep Sea Deep Blue ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ครับก็จะเป็นหน้าปัดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติให้กับการดำน้ำครั้งประวัติศาสตร์ของเจมส์แคมรอนนะครับผู้กำกับชาวแคนาเดียนเนาะกำกับหนังดังมากมายเลยเจมส์แคมรอนเนี่ยได้ทำการ solo dive นะครับ solo dive ก็คือหรือว่าดำเดี่ยวคนเดียวเลยลงไปที่ Mariana Trench ซึ่งเป็นร่องลึกที่สุดในโลกเลยนะครับในทะเลเนี่ยเป็นร่องลึกที่สุดเลยเขา dive ลงไปคนเดียว และนั่นก็เป็นเหตุผลครับที่หน้าปัดเนี่ยมันไล่สีครับจากสีน้ำเงินไปจนถึงสีดำก็น้ำเงินก็จะเหมือนเป็นพื้นผิวทะเลนะครับแล้วใต้ลึกทะเลสุดก็จะเป็นดำมืดสนิทนะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลย แล้วก็หน้าปัดเนี่ยก็คือจะมีความโดดเด่นจากสีนี้เอง และที่ผมชอบและผมเชื่อว่า หลายๆคนสุภาพบุรุษหลายๆคนเนี่ยชอบก็คือตรงคำว่า Deep Sea ครับที่เขียนเป็นตัวหนังสือสีเขียว นั่นก็คือสีของเรือดำน้ำที่เจมส์แคมรอนใช้ในวันนั้นนั่นเองครับ โอเคครับ เรารู้background คร่าวๆของนาฬิกาไปแล้วนะครับ ทีนี้ เรามาคุยกันถึงเหตุผลแล้วกันเนาะว่าที่ผมซื้อเรือนนี้เพราะว่าอะไรเนาะเอ่อจริงๆแล้วผมก็ชอบนาฬิกาอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วก็ เอ่อซื้อนาฬิกาที่ เรียกว่าอะไร Luxury Watch ราคาเป็นแสน up อะครั้งแรกตอนอายุประมาณสัก สามสิบ ตอนนั้นก็ซื้อเป็น Panerai นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสซื้อ Rolex อีกประมาณสัก สามสี่ เรือนสะสมเอาไว้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Rolex เรือนแรกของผมเนาะ แล้วก็ Rolex ที่ซื้อมาก็ไม่คิดจะขายอยู่แล้วก็สะสมเอาไว้นะครับ เอ่อจริงๆแล้วตัวช่วงที่ผมซื้อตัวนี้คือตอนนั้นผมใส่ Panerai จนผมรู้สึกว่าผมเบื่อแล้วนะครับ ใส่มาหลายปีแล้วก็เลยเออเอาไปขายดีกว่า แล้วก็ รวมเงินแล้วก็เพิ่มเงินไปซื้อตัวนี้มานะครับ ก็ก่อนจะซื้อก็ research ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ดูในในกลุ่มใน ใน YouTube ดูรีวิวดูอะไรต่างๆ ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอารุ่นอะไรดี แล้วก็ไปสะดุดตากับตัว Deep Sea Deep Blue นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่เคยไม่เคยอยู่ในความคิดมาก่อนเลยนะ เอ่อแต่ ผมเป็นไงไม่รู้เห็นหน้าปัดเราคือชอบมากเลย สีน้ำเงินไล่ไล่โทนอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูนะครับ ไล่จากน้ำเงินมาเป็นดำแล้วมันดูแบบมันดูโดดเด่นดี แล้วก็ มีคำว่า Deep Sea สีเขียวเงี้ยแล้วผมเป็นคนแพ้สีเขียวด้วยไม่รู้เห็นสีเขียวแล้วก็ใจอ่อนทุกทีเลยนะครับ เขียวน้ำตาลนี้จะชอบมาก ก็เหตุผลที่ซื้อก็คือรู้สึกว่ามันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราหมายถึงว่าเข้ากับการแต่งตัวของเรา เราชอบ อ่าเราชอบใส่สูทก็จริง เราชอบคลาสสิก menswear ก็จริง แต่ เรายังชอบผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับความสปอร์ตเข้าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างผมใส่ safari jacket กับเสื้อโปโล บางทีผมก็ใส่สูทกับเสื้อยืด ใส่ผ้า pattern ที่มันดูคลาสสิกกับ item ที่มันดู casual มากๆ มาผสมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าอย่างเราแต่งตัว กางเกงยีนเงี้ยเราก็จะไม่ได้ไปทรงที่มันกระบอกใหญ่ หรือว่าคลาสสิกเกินไปครับ เราอยากให้เราดูใส่แล้วดูสูงดูขายาวอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันดู sporty ดี ดูแบบ มีสีน้ำเงิน เราสามารถใส่ชุดทั้งชุดที่มันดูเรียบๆเลย แล้วก็ใส่นาฬิกาตัวนี้เข้าไปตัวเดียวก็คือจะจบเลยอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ หลังจากเรารู้background นาฬิกากันไปคร่าวๆแล้วผมก็เชื่อว่าถึงเวลาที่เพื่อนๆรอคอยแล้วเนาะเรามา unbox นาฬิกานี้กันเลยดีกว่า มา ปุ๊บ นี่พอเราซื้อมาปุ๊บก็จะได้เป็นกล่องอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ซื้อจากเอ่อ Rolex dealer เนาะผมซื้อเป็นมือหนึ่งที่ที่แบบเหมือนเขาเอามา resale อีกทีนะครับ ก็จะได้อุปกรณ์ทุกอย่างมาครบเลยนะครับ พอเราเปิดมาจากตรงนี้ปุ๊บก็จะได้เป็นกล่องออกสีเหลืองอ่อนๆ ของ Rolex อย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดนาฬิกาเปิดนี่มาอ่าก็จะเจอ กล่องสีเขียว เอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ มีตามงกุฎ Rolex แล้วก็จะเป็นนาฬิกา Deep Sea อย่างนี้เลย และตรงนี้ครับเพื่อนๆ นี่ช่อง Secret ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นพวก Worldwide Guarantee เนาะ ใครที่เคยซื้อ Rolex กันอยู่แล้วก็จะเห็นนี่มีการันตีนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นอ่า ผมปิดตรงนี้ไว้แล้วกันเนาะ Serial เดี๋ยวคนที่ซื้อต่อเข้ามาเขาจะว่าเอาเนาะ เป็นโมเดล หนึ่งสองหกหกศูนย์ นะครับ แล้วก็เอ่อ date of purchase ครับ ก็จะเป็นของปีที่แล้วเดือนเอ่อวันที่ เก้า เดือน เจ็ด ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี manual Manual อยู่ตรงนี้ เป็น Deep Sea แล้วก็จะมีเนี่ย manual การใช้บอกหมดเลยนะ มี Helium Escape Valve มีอะไรพวกนี้ที่แบบเราอยากรู้ว่าเออมันดำน้ำคนดำน้ำจริงๆจังๆอ่ะเขาใช้กันยังไงก็ดูได้เนาะแต่ส่วนผมก็ไม่ได้ไปดำอะไรที่ไหนแล้วครับ แค่ซื้อว่าสวยดี <laughs> ก็จะมี อ่า อุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มานะครับ แล้วเราก็ปิดตรงนี้ปุ๊บอ่าทีนี้เรามาดูตัวนาฬิกาโอ้สวยมากเลยนะ จริงๆผมชอบมากเลย นี่ตั้งแต่ซื้อมาคือยังไม่ได้ ตัดสายยังไม่ได้เลยเลยนะครับ ไม่มีเวลาทำอะไรเลยเพราะว่าปีที่แล้วยุ่งมาก นี่อ่ะเรามาดูกันหน่อย เปิดแกะพลาสติกออกจะได้เห็นกันชัดๆ อ่านี่ครับ นี่เลย นาฬิกา Deep Sea Sea Dweller นะครับ สวยมากนะ ผมว่าเป็นการเขาเป็นการไล่สีที่ เรียกว่าสวยจริงๆอ่ะจากน้ำเงินมาแบบกรมท่ามา Midnight Blue มาเป็น Black สีดำเลยนะครับ แล้วก็มีพรายน้ำด้วยนะ พรายน้ำเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ถ้าเราปิดไฟ ก็ตัวนี้ก็จะ นี่หมุนได้ฝั่งเดียวเนาะเป็นการจับเวลา หมุนกลับไม่ได้นะครับ ในส่วนของตัวสายครับก็จะเป็นสาย Oyster เนาะก็จะดูสปอร์ตดีนะครับ แล้วก็จริงๆตัวนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นนาฬิกาดำน้ำใช่ไหมครับ ก็บางบางคนเนี่ยนักดำน้ำเขาก็จะใส่บนชุด wetsuit ของเขาอะเนาะ ครับก็ ตรงนี้ครับมันสามารถปรับไซส์ได้เลย นี่เราแค่แกะตรงนี้ออกมาปุ๊บ ปรับให้มันหลวมออกมาเนี่ยจะได้ประมาณ เนี่ยจะได้ข้อเพิ่มนะครับ นี่ปรับออกมาอย่างนี้ปุ๊บเพื่อให้เราใส่บน wetsuit ของเราได้เลยครับเพราะว่า wetsuit มันก็จะมีความหนาประมาณนึงเนาะพอเราใส่บน wetsuit เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปตัดสายไม่ต้องไปอะไรให้วุ่นวายเลยครับก็ถือว่าออกแบบมาสำหรับการดำน้ำลึกโดยเฉพาะนะครับ สวยมากๆนะจริงๆผมชอบชอบมากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่า คือผมมีนาฬิกา Rolex อยู่แล้วบ้างนะครับแล้วรู้สึกว่าตัวที่มันมีเนี่ยมันหน้าตาคล้ายๆกันเลยอะไรเงี้ยครับพวก Subnode หรือ จี เอ็ม ที เข็มเขียวอะไรเงี้ยครับ ก็จะหน้าตาเหมือนๆกันแต่พอได้ตัวนี้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ เออมันมันดูแตกต่างดีมันดูสวยดีแล้วมันเหมือนแบบ คือมีมีตัวเดียวแล้วมันจบเลยอะทั้งทั้งชุดเราใส่เรียบๆ minimal clean clean ได้เลยนะครับมีนาฬิกาตัวนี้ตัวเดียวผมว่า สวยเลยแล้วเป็น conversation starter piece เนาะเวลาคนเห็นก็แบบ เออทักถามว่าเอ้ยมันเฮ้ยรุ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ค่อยเห็นคนใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมก็ถูกใจนะครับจริงๆถูกใจแต่ว่าที่ต้องบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเนี้ยค่อนข้างใหญ่นะ มันหน้าปัดสี่สิบสี่มิลเนาะแล้วก็ ถ้าใครเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นข้อให้ดูแล้วกันนะครับพอขึ้นข้อเสร็จปุ๊บอ่าประมาณนี้นะครับยังไม่ตัดสายก็ อาจจะแบบข้อเหลือเยอะนิดหนึ่งอ่าประมาณนี้แล้วกัน ก็ผมเนี่ยข้อมือประมาณสัก หกจุดสองห้า นิ้วนะครับ ก็ข้อมือทั่วไปไม่ได้ใหญ่ ก็จะเต็มๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าใครข้อมือเล็กเนี่ยก็ผมว่าอาจจะอาจจะล้นนิดนึงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือมันมีความค่อนข้างค่อนค่อนค่อนข้างหนานะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่า เรากะจะใส่กับเสื้อเชิ้ตอะผมแนะนำว่าให้ตัดเสื้อเชิ้ต ปลายรอบข้อมือครับ ฝั่งที่เราจะใส่นาฬิกาถ้าถนัดซ้ายอย่างเงี้ยครับ ก็ให้เอารอบข้อมือรอบข้อมือเสื้อเชิ้ตฝั่งซ้ายให้กว้างกว่าฝั่งขวาสักหน่อยเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่ใต้เสื้อเชิ้ตไม่ไหวนะ เพราะว่า หนาอยู่พอสมควรนะครับ หลายๆคนบอกว่ามันใหญ่มันหนักครับ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโอเคมากเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ มันก็เต็มข้อมือดีเนาะ ก็ถ้าจะหาสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออถ้ามันจะเปลี่ยนได้อะครับในนาฬิกาเรือนนี้สักสักที่หนึ่งเนี่ย ก็คงจะเป็นตรงที่มันเขียนว่า Deep Sea แล้วก็มี บรรทัดข้างใต้มาอีกประมาณเนี่ยครับ ที่กันน้ำได้ สามพันเก้าร้อย ซี ผมรู้สึกว่าบรรทัดมันเยอะไปนิดนึงเนาะห้าบรรทัดอะ ผมว่าเออถ้ามันสักสักสามบรรทัดอะไรเงี้ยมันก็ยังจะดูclean clean ขึ้นมานิดนึง อันนี้ความเห็นผมส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าเออถ้ามันจะเปลี่ยนได้จริงๆเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนตรงนี้แหละให้ให้ให้มันดูclean กว่านี้อะไรเงี้ยครับ ตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ยผมซื้อ resale เนาะไม่ได้ซื้อในในในศูนย์ของเขาจริงๆนะครับ ก็เป็นตัวแรกเลยในชีวิตผมนะที่ผมซื้อ resale นะปกติผมจะซื้อแต่ในในศูนย์ Rolex ก็ซื้อมาตอนนั้นประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับเมื่อปีที่แล้วเนาะ ราคาก็จะแพงกว่าในในเว็บไซต์เขาอะประมาณสัก ห้าหมื่น บาท แต่ว่ามันก็ไม่ต้องรอแบบ waiting list เป็นปีๆนะครับ ก็ความคุ้มไม่คุ้มหรือยังไงก็ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ประเมินกันนะครับ ก็สำหรับตัวผมเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปตัดสายใส่เลยเดี๋ยวกะว่าหลังจากนี้แหละจะจะตัดสายแล้วก็ใส่ละนะครับ ก็ถ้าใคร หารีวิวตัวนี้อยู่เนาะที่ผมทำเพราะว่าไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีรีวิวเลยที่แบบเป็นของคนไทยอะไรเงี้ย ก็เลยเออลองรีวิวดูนะครับ ถ้าใครชอบหรือว่าเออใครดูแล้วแบบเอ้ยมันไม่ใช่เราก็จะได้แบบเออเปลี่ยนไปเป็นรุ่นอื่นเลยอะไรครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะแล้วถ้าใคร อยากจะดูเอ่อรีวิว Watch Collection ของของผมนะครับ หรือว่าใครมี Watch Collection อะไรที่อยากจะแชร์ อยากจะทำคลิปด้วยกันก็บอกได้นะ เดี๋ยวเราทำคลิปด้วยกันได้ครับ มาแชร์ความรู้เรื่องนาฬิกากันนะครับ ก็ คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะชอบคลิปรีวิวนี้เนาะถ้าชอบหรือว่าอยากจะดูรีวิวอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์กันมานะครับ เดี๋ยวเราลองทำคลิปรีวิวกันมาเพิ่มเติมดู ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ